ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้มีแต่คนร้ายๆมาปาร์ตี้ พร้อมขยี้บ้านนายฝรั่งให้แหลกคามือ
คุณเล่นบทนางร้ายบ่อยๆเนี่ยคุณเคยเอาติดกลับบ้านไปไหม
เราจะไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเข้าไปแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรขนาดนี้
เขาก็จะรู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะได้ของที่เขาอยากได้
เออ
ประมาณนั้น
อันนี้เป็นการเทคนิคที่สอนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่สมมติว่าได้มาหมื่นนึงก็ให้ลูกห้าร้อยที่เหลือพี่เชาก็เก็บ
ถูกต้องนะรู้เหมือน
อันนี้สิ่ง
แต่ไม่แต่พี่เชายังดีนะแบบให้ลูกห้าร้อยแล้วเก็บอ่ะพี่มิกเก็บหมดเลยนะ
ผมไม่เคยแบ่งเลย
แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยงานวันนี้มันขอช่วยเขาขอช่วยงานการกุศลลูก
ไม่เพราะว่างานของลูกคือเงินของพี่มิกส่วนงานเงินของพี่มิกคือ
เงินของเบนซ์หมดครับ
อ๋อก็
มันเป็นลูกโซ่ไงไม่รู้นะ
คือในเมื่อที่เบนซ์เอาเงินผมไปหมดผมก็เลยต้องเอาเงินลูกมาใช้เข้าใจนะ
พบกันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus